สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวรับสัญญาณแบบ USB กันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ
บางทีงบประมาณของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเนาะการลองใช้ USB ราคาหลักร้อยนะก็จะได้รู้ว่ามันดีแบบไหนไม่ดีแบบไหนอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์จากการใช้งานของผมเองนะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับตัวแรกเลยนะครับ ดูตัวแรกนะครับ Tenda U10 AC 650 นะครับสำหรับสายความเร็วและสายประสิทธิภาพนะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเร็วสูงดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆหรือเอาไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้ดีเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้นะครับจุดเด่นของตัว Tenda U10 นะครับคือการรองรับ Wi-Fi AC Dual Band นะครับนั่นหมายความว่าตัวมันเองสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งย่านความถี่ 2.4 GHz ที่เราคุ้นเคยกันดีเลยนะครับและย่าน 5 GHz นะครับเป็นย่านความถี่ที่ให้ความเร็วสูงมากกว่านะครับและมีสัญญาณรบกวนที่น้อยกว่ามากๆนะครับกว่าย่านความถี่ 2.4 GHz นะครับเหมาะสำหรับการสตรีมมิ่งวิดีโอ 4K ดูหนังฟังเพลงดู YouTube 4K อะไรเงี้ยดู Netflix เข้าเว็บซึ่งจากการทดลองใช้แล้วอ่ะผมเอาไปเล่นเกมเอาไปดูหนังดู YouTube โอ้โหมันใช้ได้นะครับมันไม่แย่นะเห็นมันหลักร้อยแบบนี้นะครับถามว่ามีหน่วงไหมมันอาจจะมีบ้างนะครับมันก็ตามราคาเนาะอะไรเงี้ยจะไปเปรียบเทียบกับพวก USB ที่ราคาหลักพันหลายๆพันอะไรเงี้ยมันเทียบกันไม่ได้นะครับคือก็ต้องเข้าใจด้วยก็ราคาหลักร้อยก็ทำได้แค่นี้ผมมองว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับในการเอาไปดูหนังฟังเพลงสตรีมมิ่งวิดีโออะไรเงี้ยโอเคสบายแล้วตัวนี้นะครับเท่าที่ผมใช้มามันตอบโจทย์มากๆแล้วนะครับซึ่งตัว Tenda U10 นะครับยังมาพร้อมเสาสัญญาณภายนอกด้วยนะครับทำให้ตัวมันเองช่วยรับสัญญาณได้ไกลขึ้นนะครับและรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับและควบคุมพื้นที่ได้ไกลนะครับซึ่งมันจะรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีขึ้นนะครับเพราะมีเสาสัญญาณอันนี้ครับข้างนอกของมันเนี่ยช่วยทำให้ตัวมันเองรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบตัว รับสัญญาณ TP-Link หรือตัวรับสัญญาณยี่ห้ออื่นนะครับที่แบบเล็กกระทัดรัดที่ไม่มีตัวเสาเนี่ยมันจะรับสัญญาณได้ค่อนข้างแคบบางทีต้องไปต่อ Wi-Fi ใกล้ๆเราเตอร์หน่อยหรืออยู่ในพื้นที่ที่เราเตอร์ที่เขาปล่อยสัญญาณอ่ะมันจะได้ประมาณนั้นนะครับแต่ตัว Tenda U10 นะครับมันก็เพิ่มระยะการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องดูระยะการเชื่อมต่อนะไม่ใช่ว่าไกลเกินแล้วจะไปบอกว่าโอ้โหใช้แล้วหน่วงจังเลยอะไรเช่นเราเตอร์อยู่ชั้น 1 ไปใช้ไอ้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ชั้น 2 ชั้น 3 อะไรเงี้ยอย่างว่านะมันผ่านระยะทางผ่านอิฐผ่านหินผ่านอันนู้นอันนี้บังอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องมีหน่วงบ้างนะครับที่สำคัญนะครับฟังก์ชันของไอตัว Tenda U10 นะครับมันจะมีตัว Auto Install นะครับเวลาถ้าเราไปเสียบโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับมันจะขึ้นให้ Auto Install นะครับเนี่ยแล้วก็กดลงลงลงไปไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็เหมือนลงโปรแกรมทั่วๆไปอะไรเงี้ยครับลงเสร็จมันก็จะมี Wi-Fi ให้กดเชื่อมต่ออะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่ามันช่วยประหยัดเวลาและสะดวกมากๆเลยครับเวลาเราจะใช้มันเลยแต่ตัวมันเองมันก็ค่อนข้างจะเกะกะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาไปเสียบโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยมันมองว่ามันดูอลังการไปมันดูเกะกะแต่ถ้าถามว่าเอาไปเสียบคอมพิวเตอร์ PC ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กที่ตั้งโต๊ะอยู่กับที่อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เกะกะอะไรนะมันก็ใช้งานได้แหละที่ซื้อมาใช้ผมมองว่ามันเหมาะกับ PC มากกว่าเอาไปเสียบหลังเคสหลังอะไรเงี้ยบางทีเราอยากดาวน์โหลดไฟล์บางทีสายลงสายแลนไม่ถึงหรืออะไรเงี้ยอยากลงโปรแกรมอะไรบางอย่างก่อนคุณซื้อไปใช้เลยใช้ง่ายๆเลยเสียบปุ๊บ auto install มี Wi-Fi เชื่อมต่อกดเชื่อมต่อ Wi-Fi โอเคดาวน์โหลดไฟล์ลงเกมลงโปรแกรมลง driver ต่างๆผมมองว่ามันเหมาะมากๆครับไอตัว Tenda U10 เนี่ยส่วนความเสถียรจากประสบการณ์ที่ใช้ตัว Tenda U10 นะครับ มีนะครับมีการสัญญาณหลุดบ้างนะครับแต่ไม่บ่อยนะครับส่วนตัวที่ชอบเลยคือเวลาดาวน์โหลดไฟล์สัญญาณมันค่อนข้างจะโอเคเลยใกล้เคียงกับสายแลนเลยแต่จะให้ไปเทียบสายแลนก็คงไม่ได้นะมันคือตัวรับ Wi-Fi เนาะบางทีมีสัญญาณอันอื่นแทรกอะไรมันก็จะมี error บ้างหรือแบบหลุดบ้างอะไรเป็นปกติของไอ้พวกตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ประเภทนี้เนาะอะไรเงี้ย เรามาดูตัว TP-Link TL-WN725N นะครับตัวนี้นะครับจะเล็กกระทัดรัดนะครับเล็กมากๆประมาณปลายนิ้วเองครับเหมือนไม่ได้มีอะไรเลยแต่มันเล็กกระทัดรัดจริงๆนะครับคุ้มค่านะครับสำหรับการเอาไปใช้งานทั่วๆไปนะครับก็ตัวนี้นะครับจะโดดเด่นนะครับตัวมันเองนะครับจะมีขนาดเล็กจิ๋วๆมากๆเลยครับเล็กจิ๋วจริงๆครับดูดิเล็กประมาณปลายนิ้วผมเองด้วยนะครับดีไซน์แบบ nano design นะครับซึ่งจะทำให้มันมีขนาดเล็กมากๆนะครับจนแทบเราจะมองไม่เห็นนะครับเมื่อเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์หรือเอาไปเสียบกับโน้ตบุ๊กนะครับบางทีอ่ะเสียบไปแล้วจนลืมว่าคาไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีมันแนบชิดไปกับตัวของโน้ตบุ๊กไปเลยตัวพอร์ตข้างๆตัวพอร์ต USB อ่ะบางทีผมเอาไปเสียบบางทีเอ้าลืมไปเลยซึ่งผมมองว่าดีไซน์มันโอเคนะดีไซน์มันสวยอยู่เอาไปใช้งานกับโน้ตบุ๊กเหมาะมากๆเลยครับเสียบแล้วมันไม่เกะกะเหมือนในตัวพวก Tenda U10 อะไรเงี้ยเวลาเสียบไปแล้วโอ้โหใหญ่เลยบางทีเราไปนั่งร้านกาแฟหรือเอาไปใช้ตามโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยมีตัวรับสัญญาณเสาใหญ่ๆที่มือไปปัดโดนเสาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันเกะกะเนาะแต่ไอตัว TP-Link ตัวเนี้ยนะมัน เล็กจิ๋วหลิวเดียวเสียบไปปุ๊บต่อ Wi-Fi ได้เลยอะไรเงี้ยอย่างที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยสัญญาณผมมองว่ามันเสถียรนะเสถียรมากๆเลยเคยเอาไปบอทเกมนะครับเชื่อมประมาณ1อาทิตย์ไม่หลุดเลยนะครับสัญญาณกดเชื่อมต่อปุ๊บไม่มีนะครับสัญญาณอื่นแทรกแล้วหลุดอะไรเงี้ยแต่มันจะมีนานๆทีมันก็มีมันก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะส่วนตัวทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับตัว TP-Link นะครับตัวไอ้จิ๋วๆเนี่ยแต่ก็ข้อเสียของมันเลยมันก็จะมีเวลาเราดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆมันจะมีปัญหาไฟล์มันก็จะดาวน์โหลดได้ช้าหน่อยอะไรเงี้ยเพราะตัวมันเองมันดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆหรือแบบมันไม่ได้เหมาะเนาะก็ต้องเข้าใจด้วยอะไรเงี้ยดังนั้นแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับจึงเหมาะกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปมากกว่านะครับเช่นการเข้าเว็บไซต์ท่องเว็บไซต์อะไรเงี้ยเช็ควิดีโอเช็คอีเมลดูวิดีโอบน Facebook ดู YouTube ดู Netflix ได้บ้างนะครับแต่ถ้าไปดูพวก 4K อาจจะมีหน่วงบ้างนะครับดาวน์โหลดไฟล์ไม่ทันเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวมันเองเราก็ซื้อมาใช้อยู่แล้วเราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันประสิทธิภาพมันใช้ในงานได้ประมาณไหนนะครับถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้นะครับส่วนการติดตั้งนะครับของไอตัว TP-Link นะครับตัวนี้นะครับต้องไปดาวน์โหลด driver หรือจากแผ่น CD ที่แถมมาให้อะไรครับหรือเข้าเว็บไซต์นะครับไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ TP-Link ครับก็จะมีไอตัว install ให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับแต่มันเปรียบเทียบกับไอตัว Tenda U10 นะครับมันจะไม่มีตัว Auto Install นะมันก็จะมองว่าตัว Tenda U10 มันจะเหมาะมากกว่านะครับตัว TP-Link มันก็จะเป็น USB จิ๋วหลิวนะมันจะ Auto Install มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะอะไรเงี้ยครับต่อไปก็เราจะไปดูจากการใช้งานจริงนะเวลาเข้าดาวน์โหลดไฟล์หรืออะไรเงี้ยก็ไปดูกันครับ
Test ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว USB ของ TP-Link นะครับ เชื่อมต่อกับเราเตอร์ของ TP-Link เหมือนกันแต่เป็นเราเตอร์ประเภทใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ เน็ตอยู่ที่ 20 MB ไม่ลด speed นะครับ ผลที่ได้ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็ ต่อไปนะครับจะเป็น Tenda U10 นะครับ เชื่อมต่อเราเตอร์ตัวเดียวกับที่ TP-Link เชื่อมต่อนะครับ เป็นเราเตอร์ประเภทใส่ซิมนะครับ อินเทอร์เน็ตใช้อยู่ที่ 20 MB ไม่ลด speed นะครับ ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูค่าดาวน์โหลดดูอะไรดูนะครับ โดยรวมประมาณนี้ครับ
สรุปจากการใช้งานนะครับ ถ้าคุณ ผู้ชมหรือคนที่ดูอยู่นะครับต้องการตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ที่เร็วแรงนะครับและรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับผมมองว่าไอ้ตัว Tenda U10 มันเหมาะมากกว่า เวลาเอาไป stream เล่นเกมดูหนัง หรือเชื่อมต่อ Wi-Fi ดาวน์โหลดไฟล์ลง driver โหลดโปรแกรมโหลดไฟล์ในเว็บต่างๆอะไรเงี้ยผมมองว่าตัว Tenda U10 AC650 เนี่ยมันคือคำตอบมันตอบโจทย์คุณมากกว่าคุณเลือกตัวนี้ได้เลยครับเทียบกับราคาหลักร้อยแล้วคุ้มค่าครับใช้เถอะจริงๆใช้ได้แหละมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแบรนด์เนี่ยจากที่ผมใช้งานมามันใช้ได้เลยครับโอเคอยู่แต่ถ้าคุณชอบอะแดปเตอร์เล็กๆกระจิ๋วหลิวนะครับกระทัดรัดแบบเนี้ยพกพาง่ายๆนะครับเอาติดกระเป๋าไปอะไรเงี้ยเผื่อโน้ตบุ๊กมีปัญหาอยู่ดี driver หายอะไรเงี้ยมึงจะไปร้านกาแฟเอ้า driver Wi-Fi หายทำไงเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้เอ้าจะไปใช้สายแลนในร้านมันยุ่งยากนะไอตัว TP-Link ตัวเนี้ยมันเหมาะมากกว่านะครับคือเราก็เสียบแล้วก็ใช้ต่อ Wi-Fi ได้เลยหรือเราจะใช้แทนตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ของโน้ตบุ๊กเลยก็ได้ครับเสียบทิ้งไปเลยใช้ยาวๆใช้ง่ายๆใช้ได้เหมือนกันด้วย ไม่ต้องกลัวเวลาอัปเดตโน้ตบุ๊กอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆเฮ้ย driver Wi-Fi คอมพิวเตอร์หายหรืออะไรเงี้ยใช้ตัวนี้แทนได้เลยหรือเสียบติดไปเลยมันราคาไม่กี่บาทเองซื้อมาติดไว้ผมมองว่ามันใช้งานสะดวกอยู่ถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมทั้ง2ตัวมันคุ้มค่าคุ้มราคาครับแต่มันแตกต่างกันอยู่แล้วครับกับการใช้งานอะซึ่งมันก็แตกต่างกันตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วครับในการเลือกซื้อแต่บางทีเราก็อยากได้ตัว USB ตัวกระจิ๋วหลิวอะไรเงี้ยใช้งานง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องอะไรเยอะแยะเรียบๆง่ายๆเอาไปเสียบกับโน้ตบุ๊กเสียบกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยบางทีเสียบกับคอมพิวเตอร์จนลืมไปแล้วเสียบไปแล้วถ้ายิ่งเป็นเคสสีดำๆหรือโน้ตบุ๊กสีดำๆเสียบไว้ข้างๆลืมไปเลยทั้งนี้นะครับในการเลือกซื้อนะครับมันก็อยู่ที่พวกคุณเนาะกับคนดูต้องการแบบไหนงบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลถ้าเราแค่รีวิวแล้วก็ซื้อมาใช้เท่านั้นเองอะไรเงี้ยส่วนใครชอบตัวไหนอะไรถูกใจมากกว่าอันนู้นอันนี้ซื้อไปใช้แล้วดีไม่ดีก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับเผื่อคนที่มาดูข้อมูลตอนหลังเนี่ยเขาจะได้มานั่งอ่านคอมเมนต์ข้างล่างก็หวังว่านะครับข้อมูลที่ผมนำมาเปรียบเทียบในวันนี้ครับจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับของคุณไม่มากก็น้อยเนาะซื้อมาใช้งานเองอ่ะก็ชอบตัวไหนก็ซื้อมาใช้ดูครับมันราคาไม่กี่บาทเองสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับตกหล่นตรงไหนก็คอมเมนต์แก้ไขกันได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาดูมาอ่านนะครับขอบคุณมากครับชอบก็กดไลค์นะครับไม่ชอบก็กดไลค์ก็ได้ครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะอะไรเงี้ยกด Subscribe ไว้ด้วยครับเผื่ออยากให้รีวิวอันนู้นอันนี้หรือผมมีอยู่ผมก็จะรีวิวให้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ
สวัสดีครับ